โยโย่เอฟเฟกต์ไม่กินยังอ้วน ยิ่งกินก็อ้วน ไม่กินก็อ้วน หายใจก็ยังอ้วน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pimkwan channel นะคะสำหรับใครที่อยากจะลดความอ้วนอยากที่จะดูแลสุขภาพนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Pimkwan ด้วยนะคะ เพราะคุณจะได้ทราบเทคนิคนะคะ ที่ Pimkwan ลดน้ำหนัก สิบเจ็ด กิโลได้นะคะ จากคนที่อ้วนมาตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กสมัยเรียน ตอนนี้หุ่นดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่เลยนะคะโยโย่เอฟเฟกต์เนี่ย ทุกคนกลัวใช่ไหมคะว่า ถ้าเราลดความอ้วนหรือว่าลดน้ำหนักเนี่ย เกิดภาวะโยโย่เอฟเฟกต์ยิ่งลดไปอ่ะลดสักพักนึงกลับขึ้นมาอ้วนกว่าเดิม แบบนี้มันไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักและก็มีสุขภาพที่ดีแบบที่เพื่อนๆอยากได้ได้ก็เลยอยากจะมา
ไม่ทราบใช่ไหมคะ
เล่าเรื่องราวแบ่งปันให้เพื่อนๆทราบนะคะว่าโยโย่เอฟเฟกต์คืออะไร แล้วทำไมเพื่อนๆถึงเป็นโยโย่เอฟเฟกต์แล้วจะแก้ปัญหาโยโย่เอฟเฟกต์ยังไงทำให้เพื่อนๆนะคะ มีหุ่นดีสุขภาพดีแบบยั่งยืนหลายๆคนมีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับโยโย่เอฟเฟกต์นะคะว่าการเกิดโยโย่เอฟเฟกต์ก็คือเรากินยาลดความอ้วนนะคะ แล้วก็ฤทธิ์ของยาไปกดประสาทเราไว้ไม่ให้เราหิวพอสักพักหนึ่งเมื่อเราไม่ได้กินยาเนาะสารเคมีตัวเนี้ยก็ไม่ได้กดประสาท เราจึงกิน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  มันก็เลยกลับมาอ้วนแล้วอ้วนจริงแล้วค่ะโยโย่เอฟเฟกต์ก็คือเกิดจากการที่ร่างกายเราอะค่ะ
มากกว่าเดิม
เราอดอาหารหรือว่าเราลดความอ้วนแบบผิดๆ ร่างกายเราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ และร่างกายของคนเราค่ะ เป็นระบบที่อัจฉริยะที่สุดในโลกนะคะ พอได้รับสารอาหารไม่เพียงพอปุ๊บ ร่างกายก็เครียด แล้วก็อยู่ในภาวะที่ขาดสารอาหารนะคะทำให้ระบบในร่างกายของเราอะค่ะทำงานไม่ได้เต็มที่ และเรานะคะก็ใช้วิธีนี้หรือว่าลดน้ำหนักแบบผิดวิธีแบบนี้เป็นระยะเวลานานๆทำให้ระบบเผาผลาญเราอะค่ะ ยิ่งพังยิ่งพังยิ่งพัง เพื่อนๆก็เลยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนั่นเองนะคะ เล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็เหมือนบ้านเราอะค่ะ เราได้รับไฟปกติสมมติว่าได้รับไฟสองร้อยโวลต์นะคะ แต่ทีเนี้ยว่าเออระบบการจ่ายไฟอะมีปัญหา อาจจะมีไฟในบ้านเราแค่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ คือระบบบางอย่างอย่างแอร์อย่างเงี้ยเปิดทำงานไม่ได้ แต่พัดลมยังคงเปิดแล้วก็หมุนวู บเบาๆอยู่นะคะนั่นแหละร่างกายก็เหมือนกันค่ะระบบที่โดนชาร์จเหมือนแอร์ก็คือระบบเผาผลาญทำให้เราอะค่ะไม่กินก็อ้วนสุดท้ายแล้วทำให้เราอะกินนิดเดียวก็อ้วนหรือแค่หายใจก็อ้วนพิมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนอีกอย่างนึงค่ะร่างกายเมื่อได้รับสารอาหารไม่เพียงพอใช่ไหมคะเป็นระยะเวลานานๆเนาะก็เกิดความเครียดพอเกิดความเครียดปุ๊บร่างกายก็จะหลั่งสารฮอร์โมนเกลินนะคะพอเครียดปุ๊บก็หลั่งออกมาเครียดปุ๊บกินกินเยอะในขณะที่ระบบเผาผลาญน่ะพังหรือว่าทำงานไม่ได้เต็มที่นะคะมันก็เลยเป็นภาวะทำให้ร่างกายเราอะค่ะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นและอ้วนคือน้ำหนักที่เคยลดได้ก็จะดีดกลับไปเยอะขึ้นกว่าเดิมเคล็ดลับในการลดความอ้วนแล้วก็เพิ่มระบบเผาผลาญของเพื่อนๆนะคะพิมพ์แนะนำสามวิธีนี้ข้อแรกไม่ใช้ยาลดความอ้วนไม่อดอาหารกินอาหารให้ครบนะคะตามปริมาณร่างกายที่เราต้องการนะคะเราเรียนมาตั้งแต่เด็กนะคะสุขศึกษาป สี่ ค่ะว่าร่างกายเรานะคะจำเป็นต้องได้รับสารอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะเราได้รับสารอาหารที่พอเพียงนะคะตัวเราเองก็สามารถที่จะค่อยๆลดน้ำหนักได้และระบบเผาผลาญจากที่เคยพังอะค่ะเริ่มขึ้นมาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆได้ข้อสองลดน้ำหนักค่อยเป็นค่อยไป หลายๆคนอยากที่จะลดน้ำหนักแบบมีแผนลดห้ากิโลแฟนจะมาแล้วสิ้นเดือนต้องลดห้ากิโลอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปใช้วิธีที่ผิดๆที่กล่าวมานะนะคะก็ยิ่งทำให้ระบบเผาผลาญแย่ลงแย่ลงนะคะข้อสามค่ะออกกำลังกายสม่ำเสมอหลายๆคนนะคะ ไม่เคยออกกำลังกายเลยอย่าง Pimkwan ก็ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายนะคะแต่ว่าเทคนิคง่ายๆค่ะเพื่อนๆออกกำลังกายบ้างและที่สำคัญพยายามที่จะขยับตัวเองค่ะทำกิจกรรมในบ้านทำงานบ้านเองล้างรถการเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์พวกนี้นะคะ ช่วยให้ร่างกายของเราอะค่ะลดน้ำหนักไขมันได้และที่สำคัญนะคะสามารถที่จะช่วยให้ระบบเผาผลาญต่างๆที่พังนะคะกลับมาดีขึ้นได้วันนี้ค่ะเล่าเรื่องเจ้าโยโย่เอฟเฟคให้เพื่อนๆฟังแล้วนะคะเพื่อนๆอยากที่จะจริงจังแล้วก็ฟิตดูแลสุขภาพนะคะคงเข้าใจความหมายของคำว่าโยโย่เอฟเฟคแล้วนะคะคลิปวิดีโอหน้าค่ะจะมาเล่าเรื่องราวการแก้ระบบเผาผลาญพังให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับใครที่อยากจะลดความอ้วนหรือว่าลดน้ำหนักนะคะ Pimkwan ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำมาทุกวิถีทางแล้วในชีวิตนี้นะคะอ้วนได้สิบห้ากิโลและที่สำคัญนะคะมีสุขภาพร่างกายที่ดี
ลดน้ำหนักตั้งแต่
พิมพ์ทำได้เพื่อนๆก็ทำได้เช่นกันนะคะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ